สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากกันนะคะ ตอนเด็กเราอาจจะเคยเล่นหรือเคยเห็นไม่ได้คิดอะไร วันนี้เราจะมาหาความรู้จากเรื่องใกล้ตัวง่ายๆกันค่ะ
โดยอุปกรณ์ที่เราจะมาทำการทดลองนะคะ ก็จะมีไดร์เป่าผมแล้วก็ลูกปิงปองนั่นเองค่ะ
ลูกปิงปอง
ได
อันนี้นะระดับหนึ่งนะครับ
ไดลำดับที่หนึ่ง ความเร็วของอากาศ เมื่อเราเป่าลูกปิงปอง อากาศที่ไหลผ่านด้านบนของลูกปิงปองจะเคลื่อนที่เร็วกว่าอากาศที่ไหลผ่านด้านล่าง ความดันของอากาศ ตามหลักการของ Bernoulli's เมื่อความเร็วของไหลเพิ่มขึ้น ความดันของไหลจะลดลง ดังนั้นอากาศด้านบนของลูกปิงปองจะมีความดันน้อยกว่าอากาศด้านล่าง แรงยก เนื่องจากความดันด้านล่างสูงกว่า ทำให้เกิดแรงดันลูกปิงปองให้ลอยขึ้น
ระดับสอง วันนี้ก็มาจบการทดลองทฤษฎี Bernoulli's กันนะครับ
สิ่งที่เราได้จากการทดลองทฤษฎี Bernoulli's กับลูกปิงปองนะคะ เวลาที่เราเป่าลูกปิงปอง อากาศที่ไหลผ่านด้านบนของลูกปิงปองจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นทำให้อากาศบริเวณนั้นมีความดันลดลง ตามหลักการของ Bernoulli's นะคะ ความดันที่ด้านล่างของลูกปิงปอง ซึ่งอากาศเคลื่อนที่ช้ากว่า จะมีค่ามากกว่าทำให้เกิดแรงยกขึ้นมาดันลูกปิงปองให้ลอยขึ้นนั่นเองค่ะ